สวัสดีค่ะทุกคน สุระเกษตรฟาร์มค่ะ คลิปนี้มาตัดหญ้าหนีน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ตัดหญ้าแพงโกล่าค่ะ ตัดหญ้าให้วัว น้ำก็สิท่วมแล้ว นี่เหลือแต่ปั้นคูไว้ เว้าเรื่องอาหารการกินของงัวนี่ จริงๆ แล้วกินแต่หญ้ากับฟางนี่ก็ถือว่าพอเพียงแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาเลี้ยงแบบต้นน้ำ ก็คือเลี้ยงเอาลูกเนาะ เฮาบ่ได้เลี้ยงงัวขุนที่สิต้องมีหัวอาหาร มีอาหารข้นอิหยังมากมายนะพี่น้อง เฮาก็มีหญ้านี่แหละให้ แล้วก็มีฟางให้ มีฟางบ้างนะคะ ก็คือเลี้ยงแบบเน้นแบบประหยัด ประหยัดต้นทุนหลายๆ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ปลูกหญ้าไว้ ลางเทื่อก็เป็นหญ้ากินหนี หญ้าธรรมชาติหลายๆ อื่นๆ ปนกันไปนำนะคะ ที่สิเอามาให้งัว หรือก็มีเลี้ยงแบบไร่ทุ่ง เพื่อที่สิให้ลดต้นทุนหลายๆ ในการเลี้ยงงัวเฮาก็นี่ละ พอเลี้ยงหญ้าแพงโกล่าเนี่ยพี่น้องปลูกง่ายๆ เด้ เฮาไถคาด ให้มีน้ำ คือเฮาสิหว่านข้าวนี่ละ แล้วก็เอาพันธุ์หญ้าแพงโกล่าเนี่ยค่ะพี่น้อง ไปหว่าน หว่าน หว่านนี่แหละ ประมาณจักอาทิตย์กว่าๆ ก็สิเริ่มงอกแล้วพี่น้อง ก็สิเป็นต้นน้อยๆ ให้เฮาเห็นละ หญ้าแพงโกล่านี่อายุยืนหลายปีพี่น้อง ทนต่อสภาวะน้ำท่วมพร้อมเด้ น้ำท่วมขังนี่ น้ำแห้งแล้วก็เกิดให้เฮาคือเก่า ตัดทีแรกก็สิบ่หนาปานใดดอกเด้ ตัดทีแรกได้น้อยๆ ลางคนว่า โอ้ย ปลูกแล้วมันได้ผลผลิตน้อย ต้องตัดพุ้นน่ะ เทื่อสอง เทื่อสาม โอ้ ที่สี่ ที่ห้าไปแฮ่งหนาขึ้น หนาขึ้น แฮ่งได้หลาย แต่ว่ารอบตัดของเขาก็อยู่ที่ 40 มื้อเด้อพี่น้อง คันว่าปลูกแล้วนี่เก็บเกี่ยวครั้งแรกนี่ 60 มื้อ ครั้งต่อๆ ไปก็ 40 มื้อนะคะ เฮาก็ตัดต่ำๆ จำที่ดินนี่แหละ ตัดพื้นที่บ่หลายเด้อพี่น้อง ส่ำนี่ล่ะ งัว 10 ตัวก็อิ่มเด้อค่ะเนี่ย นี่ ใช้พื้นที่หน่อยๆ ก็ได้ปริมาณหญ้าหลาย เพราะว่ามันเกิดหนาแน่นเด้ หญ้าแพงโกล่าค่ะ หรือสิปลูกแล้วก็ปล่อยงัวลงแปลงได้เลย แต่ก็ต้องรอ ต้องให้เขาอายุ 90 มื้อก่อนเด้อ ให้หญ้า 90 มื้อก่อนค่อยสิปล่อยลงแปลงได้ หญ้าแพงโกล่านี่มีโปรตีน 7 ถึง 11 เปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง ขึ้นอยู่กับความอ่อนความแก่ของหญ้า แฮ่งแก่แฮ่งเปอร์เซ็นต์โปรตีนน่ะหลาย ยิ่งแก่ยิ่งมันคือกันเด้อ หญ้าแพงโกล่าก็ได้ <laughs> ประโยชน์ของมันนี่ก็สิให้แบบเป็นหญ้าสดแบบนี้ก็ได้พี่น้อง หรือเฮาสิเอาไปเป็นหญ้าหมักซะก่อนก็ได้ สิปล่อยให้โคกระบือลงไปแทะเล็มหญ้าในแปลงเลยก็ได้ ดีแฮง หญ้าแพงโกล่า แล้วเวลาเฮาตัดมาให้นี่ งัวกินคราวเดียวก็อิ่ม กินแป๊บเดียวนี่ท้องกลมอุ้มลุ่มเลยล่ะพี่น้อง เหมาะอยู่เด้อพี่น้อง คันผู้ใดสิเอาไปปลูกเลี้ยงงัวนี่ หญ้าแพงโกล่าก็ถือว่าเป็นหญ้าที่ให้โปรตีนสูง เฮาก็ปลูกเสริมกันเติมกันไปเด้อพี่น้อง หลายๆ อย่าง มีสองหญ้าสามหญ้า หญ้าธรรมชาตินำแฮ่งดี เลี้ยงไร่ทุ่งพร้อมแฮ่งดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาตัดหญ้าหนีน้ำพี่น้อง เบิ่งพุ้น น้ำล้อมรอบไว้เบิดแล้ว มีแต่ว่าปั้นคูอ้อมไว้ซื่อๆ เด้เนี่ยพี่น้อง น้ำจากลำน้ำสาขาของแม่น้ำชี นี่ละชีวิตเกษตรพี่น้อง เฮาบ่สามารถกำหนดธรรมชาติได้ มีแต่สิคอยป้องกัน ปรับปรุง แก้ไข ต่อสู้กับธรรมชาติไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ต่อสู้แล้วก็มีความหวังพร้อม <laughs> ว่าน้ำสิลดลงในเร็ววันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจในการติดตามรับชม คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ